ค่ะคุณผู้ชมคะเรามากันที่ความคืบหน้าของกรณีของการขยายผลทลายเครือข่ายหลอกลงทุน Turtle Farm กันบ้างค่ะวันนี้ 15 กันยายนนะคะ 2565 เวลา 11 นาฬิกาพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวเกี่ยวกับการขยายผลทลายเครือข่ายหลอกลงทุน Turtle Farm ชักชวนประชาชนให้ร่วมลงทุนปลูกเห็ดกัญชาพืชกระท่อมและเลี้ยงผึ้งโดยการผ่านการโฆษณาผ่านแพลตฟอร์มสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆโดยอ้างว่าผู้ที่เข้าร่วมลงทุนนะคะจะได้ผลตอบแทนเป็นจำนวนมากอย่างต่อเนื่องต่อมาค่ะผู้ต้องหากับพวกอ้างเหตุขัดข้องต่างๆไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้เสียหายได้ผู้เสียหายจึงแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหาตามกฎหมายจากนั้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาจำนวน 9 คนโดยได้มีการแถลงข่าวการจับกุมไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 4 รายแล้วก็อยู่ระหว่างการหลบหนีอีก 5 รายและสามารถอายัดเงินในบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกว่า 72 บัญชีอายัดได้กว่า 17.5 ล้านบาทนั้นนะคะต่อมาค่ะในระหว่างเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจบช.สอท.นะคะสามารถทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้เพิ่มอีก 2 รายรวมสามารถจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดได้ 6 รายและอยู่ระหว่างการหลบหนีอีก 3 รายนะคะกระทั่งจากการสืบสวนขยายผลพบว่าบริษัท PN Digital Marketing ออนไลน์จำกัดมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับบริษัท Mining My X จำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดสถานีหลักสี่ของกลุ่มผู้ต้องหาโดยถูกว่าจ้างให้ทำการโฆษณาสร้างภาพลักษณ์สร้างความน่าเชื่อถือหลอกลวงประชาชนให้มาร่วมลงทุนค่ะโดยได้รับเงินจากกลุ่มผู้ต้องหากว่า 72 ครั้งรวมเป็นเงิน 134 ล้านบาทพนักงานสอบสวนจึงได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญามีนบุรีขออนุมัติศาลออกหมายค้นสถานที่เกี่ยวข้องจำนวน 2 จุดค่ะจุดแรกนะคะเป็นบ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครสามารถตรวจยึดของกลาง 57 รายการเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์สมุดบัญชีธนาคารบัตรกดเงินอิเล็กทรอนิกส์เครื่องประดับทองคำนาฬิกาโฉนดที่ดินและเงินสดจำนวน 10 ล้าน 6 แสนบาทค่ะ 2นะคะเป็นบ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่แขวงคลองสามวาเขตสามวาตะวันตกกรุงเทพมหานครค่ะสามารถตรวจยึดของกลางเป็นตู้นิรภัยบรรจุเงินสดจำนวน 88 ล้านบาทรถยนต์ยี่ห้อ Porsche นะคะสีส้มรุ่น Boxster PDK 1 คันรวมผลการตรวจค้นทั้ง 2 จุดตรวจยึดของกลางกว่า 56 รายการเงินสดรวม 98.6 ล้านบาทนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความผ่านระบบแจ้งความออนไลน์ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com กว่า 1,702 ราย มูลค่าความเสียหายกว่า 1,650 ล้านบาทค่ะสำหรับผู้ต้องหานะคะที่ได้ทำการหลบหนีออกนอกราชอาณาจักรนะคะพนักงานสอบสวนได้ทำการติดตามแหล่งที่อยู่ของผู้ต้องหาเพื่อประกอบคำร้องขอเป็นผู้ร้ายข้ามแดนและคำร้องขอออกหมายตำรวจสากลสีแดงหรือ Interpol Red Notice นะคะไปยังกองการต่างประเทศแล้วส่วนหนึ่งนะคะซึ่งจะได้ติดตามประสานงานนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ